ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน หากเป็นนกฉันจะบินไป ติดตาม เจอดอกไม้หรือดวงดาวจะถาม เจอความรักบ้างไหม หวั่นใจนักเธอหากเหเสน่หา ดุจกลางหันของกาลเวลาเปลี่ยนไป ผู้มีรักรักเขาบานพลีใบ ดอกโศกใจช้ำบาน ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดูหลายการเหมือนคลองคดลดเลี้ยวไป ไม่ปาน ไขลานรับฟังข่าวคราว ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดูหลายการเหมือนคลองคดลัดเลี้ยวไป ไม่ปาน ไขลานรับฟังข่าวคราว ปานชะนี้เธออยู่ดีชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการวันวานผ่านเพลงแล้วนะคะ ผลงานเพลงที่เพิ่งจะจบไปนี้นะคะแนะนำมาจากคุณจันจากจังหวัดลำปางนะคะขอบพระคุณด้วยสำหรับบทเพลงนะคะปานชะนี้เธออยู่ดีใช่ไหม <laughs> เสียงอาจจะไม่เพราะนะคะแต่ตั้งใจร้องให้คุณผู้ชมฟังนะคะจากวงเพื่อนนั่นเองค่ะและการ์ตูนต้องขอขอบพระคุณนะคะแฟนรายการท่านอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์จากจังหวัดราชบุรีนะคะคุณนันจากจังหวัดนครนายกนะคะแล้วก็คุณจันเองจากจังหวัดลำปางนะคะและคนสุดท้ายเลยนะคะที่ช่วยแนะนำผลงานเพลงนี้เข้ามานะคะนั่นคือคุณอ๋อยนะคะจากจังหวัดสระบุรีและมีอีกท่านหนึ่งค่ะน่าเสียดายนะคะการ์ตูนอาจจะเปิดผลงานเพลงที่แนะนำมาไม่ได้นะคะเอาไว้วันจันทร์สัญญาเลยนะคะคุณชนาภาจากจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวการ์ตูนเปิดให้อย่างแน่นอนค่ะฝากทิ้งท้ายกับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะที่แนะนำเข้ามาจากคุณอ๋อยจากจังหวัดสระบุรีนะคะต้นไม้แห่งความความรักนะคะของวงแม็กอินทอสเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันค่ะวันนี้การ์ตูนต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราค่ะบริษัทนิติทัศน์ เอ โอ เอ เมโทดิสและแม่ไม้เพลงไทยที่เอื้อเฟื้อผลงานเพลงเพราะๆมายังรายการนะคะคุณผู้ชมคะวันจันทร์กลับมาติดตามรับชมรายการ Wanwan Panpleng ได้ใหม่นะคะการ์ตูนจะมาพร้อมกับอาหมวยเลยนะคะตรุษจีนนี้นะคะจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างต้องติดตามรับชมในวันจันทร์หน้านะคะเวลาเดียวกันนี้ค่ะเก้าโมงตรงจนถึงสิบโมงตรงและที่สำคัญและก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องราวของสุขภาพและผลงานเพลงเพราะๆนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ต้นไม้ แห่งความรัก สลักชื่อเราไว้ เธอฉัน อยู่ที่ใด แต่ในหัวใจ อยู่ด้วย กัน มันรดน้ำดูแลต้น แดดลมฝน ก็ไม่หวั่น อดใจรอ อยู่ไม่นาน ดอกผลหวานก็ออกมา ต้นไม้ แห่งความรัก แน่นอนนัก ไม่โรยรา พรุ่งนี้ จะกลับมา ตามสัญญา พบที่เดิม มันรดน้ำดูแลต้น แดดลมฝน ก็ไม่หวั่น อดใจรอ อยู่ไม่นาน ดอกผลหวาน ก็ออกมา ต้นไม้ แห่งความรัก แน่นอนนัก ไม่โรยรา พรุ่งนี้ จะกลับมา ตามสัญญา พบที่เดิม
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอ